เอาให้ตัวมากทีนี้
เย่
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องที่เขามารับชมช่องหนุ่มหนามนโคหนาดำพี่น้อง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาขยับออก
มื้อนี้พาเบิงพาส้มช่วงมันหมานจ้า รุ่นไปน้ำหนุ่มหนามนเนาะ
ยาวๆไปเลยเนาะ <laughs> ครับ พี่น้องม่วนนับกันครับพี่น้อง สวดสวดคือเก่าครับโอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำแห้งๆปลา
สะดุ้งย่ามแรงเด้อพี่น้องเด้อน้ำกำลังสิบก
อืม
กำลังสิแห้งหนีจากแล้วพี่น้อง
บาทละปิ้งครับพี่น้อง
อุ้ยปลาคอไง นุ่มหนามนใส่สะดุ้งสิบศอก
ยังบ่ได้กำเลย
สองเส้นจ้าพี่น้องเอ็นยี่สิบจ้า
ยังบ่ได้กำเลยปะคอไง
พิกัดมือนี่ห่วย
มุงเตา
มุงเต้าพี่น้องบ้านหมอตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีจ้าพาพี่พาน้องเฮามาลุ้น ย้อนแสงแน่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับนุ่มหนามนคนหนาดำครับคนผู้เก่าล่ะครับพี่น้อง
เอายงยงยงยก
เอาบ่ตัวปลาคอตัวนี้
มวนมวนน้ำกันครับรุ่นมวนมวนน้ำกัน โอ้
โว้ย คุณเนี่ย น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันจ้าปลา
หากินถึกมองครับพี่น้องมือนี่ เกสรเอาปลาท่านได้แล้วเถอะถึกหลายหลาย
เออ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำเจสอเป็นยังไง โอ้พี่น้อง
อืม
ว่ามันรู้แบบ
คุณอะ ของเกสรคุณ
ปาด ตักตักตัก <laughs>
เอา ปลาคอได้ปลาคอ
คว้าก็ได้วะ
อืม
คุณอะวางหันกับงุ้มได้เตี้ย
อืม
โคตรโพ่เทเจ้า ป่ามันอยู่เหือนั่นวะ
อืม
เอายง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  หลุดออกกระพ้องกัน โอ้
โอ้ประสุดประสุด
พี่น้องหุ่น
เอาอยู่วะ
เอาอยู่
จ้า
ปลาขาวขึ้นลายได้หันปลาขาวนี่ คนขวดน้ำขึ้นมาทีหมดบ่
อืม คุณน่ะเต้นผากๆอยู่พุ่นมามั่งอยู่พี่ตัว
ป่ามันนั่นมาทีเนาะ มองหุ่นเขาเจ้า ต้องเล่นเขาบวช
คุณน่ะเจ๊สัวน่ะ
โอ้ยบางเกสวได้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
ยงยงนุ่มหนามันยก
โอ้ยมาปีละถอนไปปลาปาก
โอ้
ว้าคุณน่ะเห็นวะ
ไปว่าปากอึดมาปีละถอนไปว่าปากอึด
โอ้ย
พี่น้อง
ไปว่าป่าบ้านข่อยอึด
มันหมานจ้ามือนี่มันหมาน
บ่อึดป่ากินเด้อพี่น้อง
ช่วงช็อตมันหมานสู้พี่สู้น้องเขาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
พูดนะ
ตามติดชีวิตหนุ่มหน้ามนจ้า
เฝ้าลงเฝ้าลง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำเจสอน้ำรุ่นน้ำเจสอแน่น้ำนมหนามนแน่จ้า
โอ้เต้นออกแล้วเต้นออกแล้วพี่น้องโอ้
โอ้พี่น้องพุ่นอ่ะ มันจ้า
พุ่นปลามันสิไปห้อมอยู่พุ่นเนาะ
ไปมันม้วนมันม้วนมันมัน
เพราะว่าทั้งนาพุ่นนั่นเพิ่นกัดอันนั้นไว้เนาะมันเป็นคลอง
อืม
เพิ่นกัดไปบ่
เออเอากังว่านั่นเพิ่นแซน
เพิ่นมากัดแล้วว่าซั่นแล้วว่า
เข้าลง
เดี๋ยวรู้น้ำเจสอจ้าเบิ่งเจสอดูพุ่น
มึงเกสรได้พุ่นปลาโอ้
พุ่นพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้
ของแท้เด้อพี่น้องนั่นบ่แม่นของปลอม
ย จ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆแล้วนะ
อู้อู้อู้
จ้าพุ่นอุ้ยพี่น้อง จ้า นะ โอนโยนพี่น้องโอนโยน ไปซ่าๆในเสด็จช่วงพักกันมัน ช่วงมันนะพี่น้องช่วงนี้จ้าเฮ็ดเป็นช็อตๆสู้พี่น้องเฮาเบิ่งเลย
ยันเดี๋ยวเข้าไปเรื่องของ
เออหนุ่มหน้ามนเจ้า
ไปไหนข้างนั้น ห้อมเขาห้อมเขาแล้วเนาะ สวดคือเก่าพี่น้อง
สวดสวดคือเก่าพี่น้องสวดสวดคือเก่าจ้า
ตัวสมัยนี้โอ้ใส่แล้ว
พี่น้อง
ใส่ไปแล้ว
บัตรละพกจ้าบัตรละพก หาอยู่หากินเนาะจ้าเนาะป่าธรรมชาติจ้าปลาขาวหัวแข็งปลาขาวกุ้ม
พลาดหรอกครับ เขาไม่เคยพลาด
พี่น้อง จ้าบัตรละพกคือกันนี่ก็ได้พุ่น โอ้ย
จักป่ามาตาไซเนาะพี่น้องเนาะ
มีน้ำมีป่าเนาะพี่น้องเนาะ
ขวด
ป่าขึ้นมาตาหวยหลวงหุ่นครับพี่น้อง
ขวด
มัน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  สวดสวดบ่
โอ้โดดออกแล้ว
โอ้เต้นผากผากบ่
ถือคือเก่าพี่น้อง
ได้อยู่พี่น้องได้อยู่จ้า
ห้อมเข้ามาแล้วพี่น้อง
งมเอาบ่แล้วงมเอาบ่
อืมป่าก็เริ่มจะเข้าฟังแล้ว
ยายเกดรัวแล้วไปไหนหรอ
สวดบ่สวดสวดบ่สวดโอ้นั่น พี่น้อง
เจสัว เก่าจะได้คือเก่าหุ่น
สะออนสะออน
โอ้ปลายังปลาโคน้อย
พออีกแล้ว
อ่าคือหมานของไงแท้ทั้งนั้นไหม
พี่น้อง
พอแท้ พอได้ปน
พูด
พอได้จมกิน กับสมพัก
กำถือปลากระแง่งนี่ล่ะ
กำรวดขั้นกำค่อยๆมันปักก็กำแห้งๆมันบ่ปัก
ขายอยู่นั่น
<laughs>
ผู้ใดไปสอดถึงอยู่คุณ
ก็มีผู้มาหาอยู่หากินคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะพุ่นงมน้ำฟังน้ำหยังก็มีจ้าหากินแบบบ้านๆเฮา
โอ้ ไปยังเนี่ย
ฮะ
เกสวะก็สวดสวดที่เขา
โตบ่
อืมบัดละโพกคือเก่าจ้าเกสรพุ่น พี่น้องอุ่นโยน
เอาตีใส่
งมหน้ามนต์ด้วยบัดเนี่ย อืม
มันห้อมเข้ามาแล้วพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวตามเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ พี่น้อง เต้นผากผากคือเก่าจ้า
กระโดดเหมือนเดิมนะ
ทั้งหน้าเพิ่นเศร้ากัดไว้เรา
เนาะ ปลากระทง
เอาเจ้าตั้งป่าบ่
อิหยัง
ปลากระทงปลากระทง
โอ้ปลาสะพงติดสะดุ้ง
โดดแล้วเจ๊สอยโดดแล้ว
บ่อยแล้วบ่อยแล้วบ่อยแล้วโอ้ยบาทที่ดีบาทนี้ก็
โอ้
มึงดูพี่น้อง
ก็อยู่ผู้เดียวเดี๋ยวป่าสวดสวดอยู่สิอันซ่อน
เออมึงดู บ่เอิ้นพวกหน้ามาเว้ย
ฮะ
บ่เอิ้นพวกหน้าเร็วๆเว้ย <laughs> พี่น้อง
ก็อยู่ผู้เดียวนะป่าอยู่สวดสวดอยู่ดิอันซ่อน
ป่าสวดๆป่า คนกวนมันอยู่ตารางอ่ะเนี่ย
ฮะ
คนกวนอยู่ตาราง
คนกวนอยู่ข้างล่าง
บอกว่าแรงคือว่าเทิงมันบ่
อยู่ข้างล่างมันเป็นเศร้าหุ่น
บอกคือว่าเอามือนี่ไม่ไหมาหนีจักคนแม่พี่ก็อยู่ผู้เดียว
อืม
พี่ก็ อันซ่อนป่าแต่หัก พ่อแล้วหาป่าเก่งอยู่
<laughs>
ตัวน้อยแล้วมากินดอกปลาขาว
บ่
แล้วบอกกินปลาหน่อยเด้
ปลาน้อย
ว่าอะไรปลาคอปลาตองได้ประมาณสองสามโลนี่ล่ะ
ปาด
อืม
เอารุ่นน้ำนมน้ำมันต่อพี่น้อง สะท้อนแสงในเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องโอ้จุบจับจุบจับคือเก่า
โดดคือเก่าครับพี่น้องคล้องน้อยๆปลาหลายๆ <laughs>
มันก็อันนั้นอยู่แล้วสองคนเนาะ
อืมไล่ซอยกัน
รัดตารัดสังกันละ อันซ่อน
มันจะไปไหนเสียวะ
แม่น
บ่ให้ฟิวเลยนะสะดุ้ง
<laughs> อู้บุดะ โดด
มันเกสรด้วยมัน งุ้มเอาตับโอ้ตาย
โดดตามเรือจักบาทนี่แต่ว่าโน่น ตัวน่ะ นี่ใส่
โอ้ยป่าโดดออกจากนั้นเจ้าเราหุ่นน่ะ
พูดอะ
หยัง ผมไปแบบนี้
สะดุ้งเจสอพี่น้อง จ้าโอ้
โอ้
อีหยังอีหยังอีหยัง
นี่หยัง
มาดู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 
พี่โดน้องพี่น้องนุ่มหนามน
เอาอยู่บ่
โอ้ช่วงระทึก
เอาบ่
ฮะ
ผมบอกเอามา
เต็มเลย ปาดป่า
พี่น้อง ตื่นเต้นเนาะจ้าเนาะ มันหมานทั้งสองด่างเลยเนี่ย
เห็นว่า
เป็นยอด
คล้องคล้องหน่อยก็มีป่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
คุณ เจสัวเออ
เป็นยอดสนามมันรถตายอยู่นั่น
คุณมึงเจสัวรู้เพิ่นเอาบ่บาดบ่ไหว
เออเอาเปลี่ยนกันว่ากับปลาปลาโดนะ
นุ่มหนามุนยกสองเทียแล้วว่าแล้วเอาแล้วอยู่
มาเมีย
ลูกหลาเอาอันนั่นกันไว้เนี่ยเอาตะข่ายกันไว้
อ้วนซักตะไคร้ไปด้วยอ้วน
ใส่ตะข่ายกันเลยลูกหลา พี่น้อง
ปลาเต็มมุนตีนเต็มนี่นี่ ปลาน่ะ มุนตีนตัวนี้อย่างนี้
ปลากระเต็มหอยกระเต็ม ดึงอันนี้ออกได้บ่
เออ
หมายถึงว่ากั้นไว้
โอ้โอ้
กันไว้ลูกหลากันไว้
ไม่ได้ถึงออก
วันนี้คือถึงหน่อยขึ้น
เหลี่ยมตาเหลี่ยมตาพี่น้องย้อนแสง
อืม
ใบสองนะ หุ่นเกียสองทั้งงุ่ม
น้ำลายด้วยมันก็ยาก มันมึงกับปลาข้อใหญ่ข้าน้ำมันสิเน้นเข้าไป
มันน่ะปลาโดดอยู่น้ำก้นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะยกเถอะแม่
มันรู้มันปลาไปไหน
โอ้ยด่ะโอ้
มันรู้ตัว
ยด่ะด่ะด่ะ
พูดอ่ะพูดอ่ะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่มันก็อย่างเดียว
เอาหาหมกหอยดิ
เจ้าบุยกไปยก
บอก
อืม
ไปยกเร็วไปยกเร็ว
หอยก็มาหาปลา
ป่าเรียนน้ำปุ่นเร็ว
ปลายิบเลยจะ
พุ่นน่ะ
เอ้าด้าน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 เห็น
กำได้จ้ะ
พี่น้องเป็นไงจ้ายกดูได้ดูเอารถนุ่ม
วะ
โอ้โอ้ปลาคอ
น้ำมัน
โอ้โอ้
เลย
ยายได้บ่ได้บ่กล้วย
ปลาคอ
โอ้ยมันหมุนไปแล้ว
มัน ปะคอไง
หมุนพางามขาเลย
เขา
คุณ
เขาสะดุ้ง
สะดุ้งวะ
มึงดูพี่น้อง
บ่
เขาแม่เขาแม่ ว่าเขาอยู่บ่
ไปทางหนาหุ่นแล้ว
มันไปใส่เสียดอกมันอยู่แถวนี้ละ
หมุนเนาะ ตรวจได้ไปยัง
โอ้ยขอกระป๋อง หมุนท้องกระป๋องบ่กระป๋องโลจ้า
โอ้ยสวดๆเลยเนาะ
ช่วงหมานพี่น้องช่วงหมาน
โอ้ย ค่าน้ำเหมือนนี้
หักออกให้นะ
มาพี่น้องเจ๊สัวก็สิติมเกก้าไงแล้วล่ะซ้อมมึงนี่แม่นว่าเจ๊สัว
บ่เต็มดอก ขาดทุนมือนี่
อย่าขาดทุนหยัง โอ้ย พี่น้องอุ่นโยนป่ะจ้า
คือเขาตัวใหญ่เนาะ
เขาตัวใหญ่ว่ะ
ได้ปลาหลายก็เอาดูนมันมา
ใช้เวลานาน เมื่อวานนี่คือมีคนอันไม่ยกอยู่ได้นี่
ว่ามันก็ได้หลายเลย
ว่า
แมน
อืม
ว่าว่านี่พี่ก็มา
โอ้ทำแม่แล้วมาก
เมื่อวานเนี่ยพ่อกับซื้อนี่แหละเนี่ยได้ปลาหลายๆน่ะ
ตามกดมาแล้ว
อืม
ซื้อนี่ล่ะ
ไม่ใช่วะ
กระไทยมากไป
อันนี้ก็ทองอยู่ไม่ยัน
นะ
ทอแถวนั้นเนาะ
พอมาหมองนี่มันดีมาอยู่หมองเพื่อนน่ะ ใส่เลื่อน แต่เบิ่ง
นี่ตามไปไม่ยัน
นะ
ตามไปแม่
ปานโดดตรงนี้ตรงนี้เนาะ
ปลาไปกอดที่ผมปลาไล่
อืม
ไม่นะเรือจมแล้ว ไม่ได้กินเลยก็ โอ้โห คอยสองตัว เรือ
โอ้ไปคุณเราปลาน่ะ
เรือจมแล้ว ไอ้ก็ได้ช่วยด้วยเรือจม
ปลาตัวงามงามแมว
อืม
ใจเออรู้
ตอนยกมาโป่งหน่อยแมวคือโป่งนี่ไม่แล้วกับยันโบ้
โอ้ยมวนเลยแตกเซียวเซียวต้านมองโค้งมาหันเลย
ปากปากก็บ่
แตกสวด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 เลย
ยันกระเด็นวัดโคโลปากอะไร
หือ
อือ
ปลาสิเลียนกับขึ้นขึ้นไปกัน ลงลงไปทั้งไตหุ่นมา
สงสัย
ครับพี่น้องเป็นยังไงเนาะ เบิ่งแล้วกะมวน
ได้ลุ้นบ่เตี้ย
อืม ยกสลุงบุ้งเต้าครับพี่น้องมือนี่ มือนี่ย่างมวนเลยคนกะหลายมวนมวน <laughs>
อะไรท่าน คือมีแก่
สะดุ้งจักด่างก็สิบ
สิบห้าสิบหกดัง
สิบห้าสิบหกด่าง
บอกว่าตัวหลายออกนี่คือบ่ฟังเขาสะดุ้งแง่ก่อน
เจ๊ซอแม่นล่นกระตาหรอบ่
ตัวละโลคือบ่มาเข่าในตัวละโล บ่ล้นดอก
หนึ่งตัว โอ้ ปลากระถือกอยู่ บาทละสองแล้วบ่สวดสวดคือจังเมื่อกี้นี่เนาะ
หิวข้าวแล้ว
เออ สิได้เศร้าซื่อๆหรอพี่น้องเอ้ยมานี่ สะออนปลา
ค่ำแล้ว
มันหลายหลายก็ชั่วสิไปฮอดบ้านมันกับปลาปลาแปรเน่าปลามันบ่ค่อยสดแล้วเนาะเขาจะเอาไปเฮ็ดต้นส้มปลามันก็ เริ่มบ่จากแซ่บๆแล้วมันต้องสดๆเฮ็ดส้มปลา
ไม่พี่น้องเขาเบิ่งดู
เออ เดี๋ยวยกบาทนี่ก่อน เป็นจังได
อืม
เกสรหงายสะดุ้งแล้วโอ้ อ้าวโอ้
ออกซ้ำ
ยออกแล้ว ข้าตะห้องเมื่อยไปน้ำห้องไหม ไปพี่น้อง
อืมติดอยู่ตาเอาแน่ สองตัวใหญ่เติบอยู่เด้ ยามมาถือแล้วแกะเอาเบิด
เอาแกเอาแล้ว ยามมันบ่มีเด้
ถ้ามาถือแก้วว่าสันบ่
อืม
อยากจะไปเตียสันเฝ้าค่อยๆเอาบ่
พูดอะ ปล่อยเอามันสิรุดเด้
มันสิรุด
ก็เป็นอีพีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะฝากพี่ฝากน้องเฮาม่วนๆ รุ่นน้ำหนุ่มหนามนคนหน้าดำกับเจซอ หาปลาขาวหัวแข็งพี่น้อง
ตัวคงกับบ่ได้ดิ
นั่นสิกัดสะดุ้งเด้
หนูสิกัดสะดุ้งเด้
อืมซิดออกในเหอะ
หนูบ่เท่าใดดิ
ฮะ
อันแมวเนี่ยแล้ว
แมวบ่แมวคักแมวคักมันยังบ่
แมวน้อย อือ ขนาดกินข้าวอยู่ยังกินมาไตมากินน้ำข้นอยู่
<laughs>
สิเก็บสะดุ้งแล้วพี่น้อง ช่วงถือกะโปโพโพตอนซ้อน
ถือคักถือแน่ มื้อนี้ม่วนคักม่วนแน่พี่น้อง
มันยังสิเอาอีกบาทหนึ่งอยู่บ่เจ้าบ่วันยังสิเอาบาทหนึ่งอยู่
บ่แล้วกินหลายมื้อนี้
ไปเลย บ่ได้บ่ยันได้ลืมหรอก
รอดได้เศร้าซื่อๆพี่น้องมื้อนี้
หิวข้าวแล้ว บ่ายสามแล้วพี่น้อง
ปลากันยังคือเก่าเดี๋ยวมื้อหน้ามาลุยต่ออีก ขั้นน้ำมาเหมิดก่อน
ขึ้นสูบน้ำเนาะ
อืม นี่
มาพี่น้องมาเบิ่งป่าน้ำกันจ้า
โอ้
เป็นจังไดมื้อนี้มานหน่อยมานหลาย
เต็มตาบ่มือนี่
เต็มอยู่ดิอัตราใหญ่เด้อมื้อนี้เอามา
ฮะ
มีตาใหญ่บ่
แต่ว่าใหญ่ซ้ำเจสัวดอกพี่น้อง
อืม
รุ่นอาญะ
ล้นพี่น้อง
โอ้โลนตัวมือนี่มื้อนี้เกินคาด
เออไม่เกินคาด
มื้อนี้ มื้อนี้ได้เกินคาดพี่น้อง ครับของแท้เลยพี่น้องคน
ดูก็ได้เยอะ
โอ้มือในล้นตามือนี่
ล้นตานะครับของเกสรเนี่ยเต็มตา
จ้า อีกผลงานมือนี้พี่น้อง
บักไง ครับ
สมปลาเตียโคโคอยู่
เออ
อืม
เบิ่งของเกสรเด้เกสรขึ้นมาโซ่แล้วนี่เจ้าแตกโคโพอยู่
เดี๋ยวเด้ออีหยังกัดข่อย
มันเพราะว่าเข่งมันอยู่ในเข่งยัดจับอันนี้ไปด้วยยัน จับอันนี้ไปด้วย โยออกจากเข่งถึงนี้โยออกจากเข่งจะเข้าจะเข้า
เจสอพี่น้อง
อืมเอ้า ปลารอดบ่
มันนั่น
เงียบห่าง
เฮ็ดห้างเลย
โอ้
อืม แล้วเดี๋ยวลงเข่งมาเนี่ยเงียบๆไว้
อืม
พี่น้อง
อย่าเฝ้าโอ้
โอ้
โอ้อิหยังล่ะคือ
ปลาตอง
อย่าเฝ้าอย่า
ดอนแห้งแท้
มาคือบัวบัวอย่าเฝ้า
เฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเออเออโอ้ยไปแง่งปัก
ไปแย่งปัก
ปลาเงี้ยเอา
อืมปัก
ไล่ออกมาพี่ก่อนเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอะตุงลงไปต่ำๆ
เฝ้าด้วยอย่าเฝ้าด้วยมันอยู่ใส่ตัวนี้
บ่เห็นมันดอกอ้ายมันนั่นมันต่ำไปเรื่อยๆ
โอ้นี่โอ้นี่โอ้นี่นี่ อยู่นี่มันอยู่นี่ เฝ้าด้วย อย่าเฝ้าด้วย ว่าสิน สิไล่ปลาออกจากเข่งคนนี้นี่
ต้องเงียบไหม
อืม เจ้าไล่ไล่ออกมาเหมือนเป็นเราค่อยปีนเออหมุนหมุนมาที่นี่
อืม บ่บ่ว่าสิสิจับหูบกันดิ
เนี่ย
อืมหุ้มไว้แล้วเสียวปากเขาในกระตา
โอ้
มันออกกระตาบางนึงอะน่ะ
แน่นๆนะ
จับยุ่มทางปากน้ำได้ปากมันยุ่มไว้น้ำค่อยสิว่าเขา
อืม อืมเอาแบบนี้กัน
บ่แม่นปากทางใต้ไอ้ต้องยุ่มปากทางใต้เขาจะก็โลขึ้นใต้เบิดเออ
ทั้งใต้ทั้งใต้เออทั้งใต้ดึงขึ้นมาให้มันตึงๆให้มันปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปากกระแง่งตัวนั้น ตัวอันตรายนี่
อืมเออเจ้าตุ่มทั้งใต้ไว้เดี๋ยวผมจะเทไป
อืม
เออเนาะ ค่อยๆ
พี่น้องโอ้เต็มกระตะกร้า
ก็เต็มมือในขาดทุน
โอ้ มือเจ้าแห้ง
โอ้ปลาตอง
พี่น้อง สำหรับผลงานนะจ๊ะเนาะ
แต่มันปลาตองเจ้าไตไป
อืมบ่ตาย
จับดีๆแล้วเจ้าตื้อขึ้นเราอะไรเด้
ใส่ตุ่มเดี๋ยวผมจับมึงนะ มา ให้พี่น้องแล้วมึงเข้ามึงน้ำเนี่ย
ปากกะแง่งเด้อ
ให้ได้ตายปะเนี่ย
ตายตายไปตายแล้วล่ะเข่งจะได้แล้ว
เจ้าถือปากกะแง่งเด้อเจ้าปากกะแง่งเราได้หลายอ่ะ
อืม
จับดีๆเพราะเราตาย
ตายปะ
อืม
ตายแล้วล่ะ
พี่น้อง เดี๋ยวด้วยพี่น้องให้เบิ่งจ้า
อืม ครับคลองน้อยปลาใหญ่ปลาหลายพี่น้องม่วนๆนำกันครับ เอาลุงหนึ่งปาก
ใส่เอาใส่แม่ปากกันอยู่พี่จับดีๆไอ้จับอันปากไอ้พวกพี่ก็ใส่
อืม เออ
จับดี
ได้จักตัวลุงหนึ่ง
ตัวเดียวนี่ละ
ๆกับปลาดูปลาหยังอันนี้
ตัวเดียว ปลาโตอีก
อืม โต
มันละตาย
เยอะแยะเลย ว่าท่านได้ตาย
ไปพี่น้องคลองน้อยๆก็มีป่าใหญ่จ้าหุ่นของนมหนามันไป
เอา ครับพูดนะ ครับ
สำหรับคลิปนี้
อืมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้คลิปนี้แหละฝากพี่น้องเฮาครับเนาะ ลงห้วยบุงเตาครับพี่น้องหลายคนมวลๆอืมเป็นบัตรฟรี
บัตรฟรีบัตรฟรี
<laughs> บ่ต้องเสียตังค์ครับพี่น้องเป็นน้องหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเป็นน้องส่วนร่วมของหมู่บ้านเฮา ครับเป็นอีกคลิปหนึ่งฝากพี่ฝากน้องครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเบิ่ง อย่าลืมกดติดตามครับช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง ครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายเจ๊สัว
โอ้ยเก็บมือเลยปากกระแยง
ปักกันแย่งปัก
ปากปากกระแยงปาก
ไป